สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเสียง ตู้แบนพาส8 นิ้ว ดอกเดียวครับ ตัวนี้กลางจะเป็น JBL 3 นิ้วครับ 4 ดอก แหลม HK ครับ นี่ฝาหลังอะคริลิกใสยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวส่งลูกค้าจะแกะให้ดู แอมจะเป็น ZK TB21F ขับกลางแหลมครับ ซับจะเป็น zk1602 ครับ แบตเตอรี่ 21 โวลต์ 15 แอมป์ครับ 21700 15 ก้อน จุกๆไปเลยครับ ตัวนี้ เปิดสุดได้นะครับ เสียงไม่แตก เปิดวอลลุ่มสุดได้เลย เอาใจสายปาร์ตี้ปีใหม่ครับ วันนี้จะมา test เสียงนี้มาเลย เปิดสุดมาเลยครับ
ถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด ง่ายๆ ปาเมียมาเลย จังคบกันแบบสบาย กล้าบ่ละนอนออายถ้าอายมีใจ ให้อายปาเมียมา โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านไอบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพัญญา เล่นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป นา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมี
เปลี่ยนแนวเพลงครับ ใบนี้รับรองครับเปิดได้ทุกเพลง จัดมาเลยเบสหนักๆจัดมาได้เลย สุดวอเลยครับ สุดวอเลย
Bass Nation Blitar Remix.
Hidayat Remix.
นี่ sound mid low ครับ sound mid low ครับ มาลองฟังเสียงกลางก็ด้วย นี่
Sound check, test 1 2 check. 1 2 check. 1 2 check.
The
ครับ สำหรับ ชุดนี้จะเริ่มต้นที่ 9,000 บาทครับ 9,000 บาทนี่มีอะคริลิกหน้าแถมให้ด้วย มีไฟเพจ มีไฟตู้ปิดให้ด้วย นะครับ เพิ่มอะคริลิกหลังด้วยจะเป็น 10,900 บาท นะครับ เพิ่มไมค์ด้วย เพิ่มคาราโอเกะด้วยจะเพิ่มบวกอีก 1,000 บาทนะครับ แถมไมค์ลอยให้ด้วย 2 ตัว ครับผม สนใจ ทักสอบถาม inbox ได้นะครับ
Mood activated.
สุดไปเลย
Sinayaw, volume pa be, volume.
DJ Christian Naive. Basta Naive, the best.